สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัยนะคะ คลิปนี้ต้อยจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กอีกแปลงค่ะ อยู่ที่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานี แปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ มีเนื้อที่สองไร่นะคะท่านผู้ชม ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ถึงสามด้านเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ที่กำลังจะหว่านกล้าอยู่นี่นะคะ เรามาดูถนนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีตสองเลนเลยนะคะ รถยนต์สวนกันได้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างติดถนนถึง สี่สิบเก้า เมตรนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นถนนคอนกรีตเหมือนกันค่ะ จะเป็นซอยเข้าไปนะคะ จะติดที่ของเราประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะติดถนนคอนกรีตอีกประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะติดกับ เอ่อ ที่ข้างเคียงนะคะท่านผู้ชม จะเป็นแนวเส้นทะแยงไปแบบนี้นะคะต้นมะพร้าวเนี่ยจะอยู่ในที่ของเรา อ๋อ ขอโทษค่ะ เป็นต้นตาลนะคะ จะอยู่ในที่ของเรานะคะ ยิงตรงไปด้านหลังเนี่ยประมาณ เก้าสิบ เมตรนะคะ แถวนี้เป็นชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาเลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนานะคะ ตอนนี้เขียว เขากำลังทำนากันค่ะ อ่ะ เรามาดูถนนเส้นนี้นะคะ หากเราตรงออกไปเนี่ย จะเป็นถนนหมายเลข สามสามสาม นะคะ เป็นถนน สี่เลนเลยค่ะนะคะ ห่างจากที่ของเราแค่ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ออกไปที่ตัวอำเภอหนองขาหย่าง โรงพยาบาล ร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ย ก็จะประมาณ ห้า กิโลเมตร ส่วนถนน อ่า ถ้าตรงเข้าไปด้านในก็จะเป็นชุมชนนะคะ ถ้าเลี้ยวเข้าซอยข้างที่ของเราก็จะเป็นชุมชนเหมือนกัน รูปแปลงสวยเลยค่ะท่านผู้ชม ติดกับถนนเยอะมากๆเลยนะคะ ติดทั้งสามด้านเลย ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ สวยมากๆ ไม่ต่ำกว่าถนนมากเท่าไหร่นะคะ ประมาณครึ่งเมตรได้ค่ะ เหมาะสำหรับเอาไว้สร้างบ้านนะคะ ปลูกบ้านทำสวนได้ แล้วก็ไม่ไกลจาก เอ่อ ตัวอำเภอเมืองนะคะ ห่างจากตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ วิ่งไปแป๊บเดียว ถนนหนทางสะดวกหมดเลยนะคะ แล้วก็ใกล้ถนนเส้นหลักด้วย นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ อ่ะ มาดูแนวเขตฝั่งทางนี้ หน้าแปลงจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เนี่ยค่ะ ถนนที่อยู่ด้านข้างที่เนี่ยก็เป็นถนนคอนกรีตเหมือนกัน เป็นถนนซอยเข้าไป แบบนี้ แล้วก็อ้อมไปหลังที่ของเราเลยค่ะ ที่สวยมากๆนะคะ แถวนี้ก็ไม่วุ่นวายค่ะท่านผู้ชม จากที่ต้อยสังเกตก็เงียบสงบกันดีนะคะ อยู่กันแบบชนบท บรรยากาศดีค่ะ สำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินแปลงเล็กๆ ขนาด สองไร่แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดชมที่ดินก็สามารถนัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ สำหรับราคาแปลงนี้นะคะ ขายแค่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อที่ดิน สองไร่นะคะ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ปกติแถวนี้เขาขายกันไร่ละ สี่ถึงห้าแสนบาทเลยค่ะ เจ้าของเขาอยากขายเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ ท่านไหนที่สนใจอยากจะนัดเข้ามาชมก็ติดต่อไปเข้ามาได้เลย มีไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ติดกับถนนเป็นคอนกรีตเลยค่ะ แล้วก็ติดถึง สาม ด้านนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวอำเภอหนองขาหย่าง ไม่ไกลจากถนนเส้น สามสามสาม แค่ เจ็ดร้อยเมตรนะคะ เดินทางสะดวกมาก ท้ายคลิปนี้นะคะ ต้อยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ